อีกหนึ่งโอกาสดีๆครับที่ครบรอบ 40 ปีที่อยู่คู่กับคนไทยมาแล้วหวังว่าก็ต่อจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นรุ่นพวกเราหรือว่ารุ่นเด็กๆ Gen Alpha ต่อไปก็คงเป็นอีกแมคโดนัลด์ก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆของทุกๆคนครับ
แน่นอนอยู่แล้วเพราะขนาดน้องนีน่ายังรู้จักใช้ Happy Meal แล้วแบบโอ้โหแบบผูกพันมากผมว่าเชื่อว่าเด็ก
เออ
Gen Alpha ก็จะแบบแมคโดนัลด์เนี่ยผูกพันแน่นอน
เมื่อกี้พี่อาร์
ยาว
Gen Y แต่มาม้าผม Baby Boomer เนี่ยเขา
ๆเขายังรู้จัก
ก็รู้จักนะ
ก็ทุก gen นะครับ
ใช่
ใช่
เรียกว่าเมนูโปรดก็ยังอยู่ในใจเนาะแมคโดนัลล์อะไรบ้างคะเมนูโปรด
เมนูโปรดของผมจริงๆก็ถ้าผมชอบนักเก็ตไก่มากชอบกินนักเก็ตมากแล้วก็กินถ้าผมจิ้มนะผมจะชอบจิ้มกับชีสแล้วก็มีซอสพริก เออซอสพริกแล้วก็ถ้าสมมติของหวานผมจะชอบกินแบบสตรอเบอรี่ซันเดย์
อ่า
ชอบมากเนื้อมันละมุนมาก
เออ
เออ
ของผมต้องเป็นไก่ทอดอยู่แล้วเพราะพวกเราเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
เฮ้ย
ก็คือไม่ต้อง
เออไก่ทอดแม็ก
tie-in เลยขายเต็มๆเลย
ใช่ครับ ใช่มันอร่อยจริงอ่ะ
อ่า
แล้วมีช่วงอารมณ์เก็บสะสมของเล่นมีไหม
เออ
อู้ใจผมนะอยากเก็บแต่อย่างที่บอกไปเลยว่าช่วงถ้าเป็นแต่ก่อนใช่ไหมผมอยากมาเก็บอ่ะผมอยากได้ของเล่นอ่ะผมโดนแน่นอน
อืม อ่า
ซื้อแบบซื้อเอากินไม่ได้ซื้อเอาของเล่นผมจะโดนว่าแบบนี้
โดนสอนแบบนี้
แต่ถ้าแบบนี้โตแต่ถ้าตอนนี้โตขึ้นมาก็พร้อมเก็บทุกอย่างอะครับ
เอ
นี
เอ๊
่
อได้หมดละสามารถอะไรอะไรก็ได้ของ
ใช
Happy Meal เนาะ
่
มันมีร้านนะที่เขาขายแบบ feel แบบของแบบ
เนี่ยข้างหลังคือแบบว่าเนี่ยน้องสนุปจริงๆอะสนุปบ้านอีผมมีเยอะมากเลยนะ
Happy Meal ใช่ Mermaid Mermaid
อ่ะฝากแมคโดนัลล์หน่อยครับผม
ครับผมก็ฝาก McDonald's ด้วยนะครับ40 ปี McDonald's ก็จริงๆก็ โอ้โหคืออยากให้อยู่กับคู่กับคนไทยไปคืออยู่ไปนานๆอยู่แล้วแหละแต่ว่าคือขอให้ยอดขายปังๆแล้วก็ขอให้แบบว่าพี่ๆพนักงานทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงแบบไปนานๆเลยนะครับจริง
ครับก็แม็กไทยนะครับผมเชื่อว่าอยู่ในความทรงจำใครหลายๆคนครับก็ ไม่นึกอะไรไม่ออกนะครับหาความสุขไม่ได้มาเจอได้ที่แมคโดนัลด์ครับ
ใช่ครับ
โอเค อ่ะพูดถึง fan con ที่เพิ่งผ่านไปบ้าง
ครับ
feeling วันนั้นมัน fulfill สุด
อ๋อที่เพิ่งจบไป
ใช่
ครับก็โอ้โหสนุกนะเป็นอะไรที่ ก็อะไรแบบว่าได้ทำอะไรใหม่ๆด้วยแล้วก็เป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่แล้วก็รู้สึกแบบผมตื่นเต้นมากวันนั้นคือมันเป็นแบบเวทีทันเดอร์โดมผมแบบก็ไม่เคยขึ้นเราไม่เคยขึ้นปะ
ไม่เคย
ไม่เคยไม่รู้ไม่ใช่เราสิต้องผมไม่เคยขึ้นแต่ว่าผมรู้สึก ตอนที่ไปจริงๆอ่ะมัน fulfill มากเลยแล้วก็ได้เห็นทุกคนแบบ โหอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดหมายถึงว่าไฟมันส่องมาแต่เราเห็นแบบตอนที่ทุกคนแบบเปิดแสงเปิดอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยครับสวยจริง
moment มันแบบเกิดขึ้นหลายช่วงมาก
ใช่ผมว่ามีความสุขนะเพราะว่าในรอบเนี้ย เราทำงานหนักด้วย
ๆอืม
มันเหมือนกับเราไม่ได้ไปแบบส่งพลังอย่างเดียวมันเหมือนเราไปรับพลังวันนั้นอะเราเริ่มมาตั้งแต่ตี 5
เออ
ใช่
พวกเราสองคนเริ่มตี 5ซึ่งมันก็เสร็จเที่ยงคืน 5 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยซึ่งรู้สึกว่ามันก็อยู่กันแบบเต็มพิกัดมาก
อืม
ยาวนานมาก
และเชื่อว่าแฟนคลับก็คงจุใจเหมือนกัน
เขาบอกว่าเป็น fan con ที่ยาวนานที่สุด
ยาวนานจริงเป็น
จริง
คือ
กล้าพูดเลยว่าเป็นแฟนคอนที่เช้า
ศิลปิน service ไม่หยุดอ่ะ
ใช่ฮะ เช้าจริงๆ11 โมงใครเริ่ม11 โมงขอร้องประตูเปิด10 โมง
แต่เราพวกเราตื่นกี่โมงตีห้า
ตี 5
เออ ในการที่เราจะเริ่มเช้าขนาด
ก็จริงๆมันเริ่มมาจากปีที่แล้วปีที่แล้วอะเราเริ่มไม่ได้เช้าเท่าปีนี้ใช่ไหมครับแล้วทุกคนแบบก็จะเลิกดึกมากๆเลยกลัวแบบทุกคนกลับยากแล้วก็แบบว่าหิวอะไรเงี้ยกลัวทุกคนแบบนั่นแหละมันดึกเกินก็เลยปีนี้เราเลยเริ่มเช้าซะเลยแต่ก็สรุปก็คือดึกเหมือนกัน
กลับยาก ก็เลิกดึกแต่ว่า
แต่ก็ไม่ได้ดึกเกินไป
มันทำให้เรามีช่วงเวลาที่ไม่ได้เร่งกับแฟนคลับ
ใช่ได้อยู่กับแฟนคลับนานขึ้น
ได้อยู่กับแฟนคลับนานขึ้นนิดนึง
ใช้เวลาทั้งวัน เออ ที่สำคัญก็คือมันมี moment แบบว่าที่เป็นแฟนประทับใจ LAZ1 เนาะ
ครับ
กลับมารวมตัวกันในโอกาสพิเศษวันนั้นมันเป็นยังไงเต็มตื้นแบบสุดๆน้ำตาแตกกันไปเลย
โอ้ ดีใจเนาะแค่ตอนที่เรารู้ว่าจะตั้งแต่เรารู้ว่าจะมี LAZ1 มี section นี้เกิดขึ้นก็โอ้โหมันเป็นอะไรที่คิดถึงแล้วแบบรวมกับการที่เราได้ซ้อม บรรยากาศเก่าๆที่เราเคยผ่านมาด้วยกันปีหนึ่งเนาะพี่แบบมันรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยอะแล้วก็มันกลับมาในเวอร์ชันที่ทุกคนโตขึ้นโตขึ้นมากๆแล้วที่สำคัญคือผมว่าไม่มีโอกาสได้ดูแบบไอตัว C เขาเรียกนะ CG เหรอที่เป็นเครื่องบินตกลงมา แบบจังๆแต่ว่าพี่อู๋อะเขาก็แบบเสนอว่าตอนแรกมันขึ้นมาแบบเป็นไพ่ไพ่ไพ่เขาแบบลองเสนอเป็นสิ่งนี้ดูใช่ไหม เออว่ะมันน่าจะดีแล้วพอเราไปดูย้อนหลังที่แฟนคลับเขาถ่ายอะขึ้นต้าอู๋เป็นไดโนเสาร์เป็นออฟโรดแล้วขึ้นอันที่สามเป็นเพชรเนี่ยคือแล้วทุกคนเสียงกรี๊ดมา และสุดท้ายจบด้วยแบบเป็น LAZ1
เออ
คือมันเป็นอะไรที่ โอ้โหขนลุกนะขนาดตัวผมเองไปดูอะผมยังขนลุกเลยก็ดีใจมากๆครับดีใจจริง
ก็จริงๆมันเป็นรู้สึกว่าเราอยากให้น้องๆกับเพื่อนๆเราอะยังไงก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของพวกเราทั้งสองคนเขาเองก็เป็นอีกหนึ่งแรงที่ทำให้พวกเรามาอยู่ตรงนี้แล้วก็เหมือนที่ผมพูดไปในแฟนคอนแหละว่าLAZ1 ทุกคนทำให้ผมโตขึ้นมาเป็นต้าห์อู๋ในวันนี้ก็ อยากให้ทุกคนได้อยู่ในร่วมในความทรงจำดีๆในวันนั้นด้วยก็เลยเกิดเป็น stage นี้ขึ้นมา
แฟนคลับบอกว่าตามแก้บนไม่ทันเลยพอเห็น LAZ1 ขึ้นมาบนเวที
มีคนโกนหัวแล้วพี่ใช่มีคนโกนหัวบอกเห็นLAZ1จะโกนหัวแล้วโกนไปแล้ว
ๆกวนไปแล้วโอ้โห
ทำจริงเนาะ
ทำจริงโอ้โหสุดยอดมากอ่ะ
เป็นคนจริงเนาะ จากนี้เราจะกล้าท้าแฟนคลับไหมเนี่ยความเจอแบบ
ผมไม่ได้ท้า
ไม่ได้ท้าเขา
เขาทำเองเลย
ทำเองนะ จริง
ใช่
เราเห็นตอนเขาบนหรือเปล่าอย่างนี้เราเห็นตอนที่เขาบนไหมแล้วเราแบบแอบไปยิ้มยิ้มย่องในใจว่าแบบโดนแน่อะไรเงี้ย
อุ้ย
เราไม่เห็นปกติ
ผมจริงๆผมไม่เห็นนะ
ผมจะเห็นแบบ อมเท้าหมาอะไรอย่างเงี้ย
เอาอมเท้าไอ้นี่เห็นอยู่
อันนี้เห็นแต่ว่าอันเนี้ยผมไม่เห็นจริงเห็นอีกทีก็คือตอนเขาแก้บนแล้ว ใช่ ผมก็เลยต่อไปนี้ก็เลยจะพยายามหาแก้บนอะไรเยอะๆโดยเฉพาะที่แก้บนแจกตังค์ผมจะไปคอมเมนต์ไว้ก่อนเลย
เดี๋ยวกดหัวใจไว้คอมเมนต์ไว้
แย่งก่อนแย่งก่อน
กดอะไรกดดันไปในตัว
ใช่ครับ
ใครยังไม่ทำเดี๋ยวตำรวจลงเนาะ
ใช่หาจ็อบเสริม
ใช่
หาจ็อบเสริม
อ่ะซีรีส์ลูก
อัปเดตซีรีส์กันหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โหซีรีส์ช่วงนี้ก็แบบโอ้โหเราอยู่ในค่ายแบบว่าเราสนุกดีครับก็ตอนนี้ก็ถ่ายไปแบบค่อนข้างหลายคิวแล้วแล้วก็เป็นอะไรที่ สนุกนะสนุกได้แบบลองหาอะไรใหม่ๆแล้วก็เป็นอะไรที่ ทั้งท้าทายสนุกได้ explore อะไรสิ่งใหม่ๆไปเรื่อยๆก็ บรรยากาศโอเคครับชอบชอบ
ก็สนุกครับเราได้ร่วมกับรุ่นใหญ่ค่อนข้างเยอะ
เยอะมาก
คือเหมือน ละครเอ้ยซีรีส์เอ้ย เดี๋ยวต้องรอดูวันสนั่นจอจะมีอะไรให้ดูหรือเปล่า
เออ
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเปิดไปแล้วจะพูดอะไรได้มากกว่านี้แต่บอกเลยว่าเข้มข้นแน่นอนคือมันไม่ใช่แค่พวกเราสองคนเราได้เจอกับคนอีกหลายๆคนเลยที่จะมาทำให้เราแบบว่าในด้านการแสดงคือมันทำให้เราได้มาเก็บประสบการณ์กับเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นมุมมองใหม่ๆรวมถึงผู้กำกับที่เราไม่เคยทำงานด้วยมันก็จะเป็นบรรยากาศกองอีกแบบหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน
อืม
ได้เรียนรู้อะไรค่อนข้างเยอะในนี้
แต่ต้าห์อู๋อยาก spoil นะ
อยาก spoil มาก
เฮ้ยจริงๆรออีกโอ้ย ใกล้แล้วแหละเราก็แบบใกล้แล้วเพราะว่ามันมีเสียงหลุดออกมาบอกว่ารู้ว่าจะปล่อยอะไรช่วงไหนใช่ไหม ก็เดี๋ยวรอดูฮะใกล้แล้วครับทุกคนจริง
แล้วถ่ายซีนพีคๆด้วยกันไปยัง
ๆโอ้ยเยอะ
หมดแล้วครับจริงๆเยอะแล้วนะ
เยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะแล้วเยอะแล้ว
เยอะแล้วพีคที่ว่านี่คืออะไรครับพี่
เราคิดว่าอะไรล่ะ
อะไรพีคอะไรพีคเออ
โอ้ยมีหลายพีคเลย
ต่อยกันหรือเปล่าฮะ
อุ้ยซีนนี้นะ
เดี๋ยวเราเป็นบริการ
อาจจะไม่ใช่แค่ต่อยก็ได้อาจจะยิ่งกว่าต่อย
เออ
ผมว่าต่อยมันธรรมดาไปแล้ว
เตะกันเหรอ
เออเอ้ยหรือยิ่งกว่านั้น
แต่ผมเป็นบริการดเขาอาจจะทำร้ายผมก็ได้
โอ
อันนี้ก็ไม่แน่
้ย
เออต่อยด้วยอะไรจ๊ะ
เฮ้ย ศอกครับ
จริง ต่อยด้วยศอกอะไรอย่างเงี้ยหมัดเบื่อแล้วฮะ
ตรงไหนจะสิบห้าซิยังไงนี้ต่อยด้วยศอกยังไงนะ
เขาต้องต่อยผม
ซ้อมคิวบูมาไหนไหนลองหนึ่งสองสาม
อ๋อ
อ๋อคนละฝั่งคนละฝั่ง
ฝั่งนู้น
คนละฝั่ง
ได้แค่ตรงนี้แหละได้แค่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวรอดูรอดูรอดูเลยมันจะ อะไรใหม่ๆ
เออ
อะไรใหม่ๆครับ
อะไรใหม่ๆแน่นอน
ใหม่คือมันใหม่ในแง่การแสดงเราด้วยไหมหรือว่าใหม่ด้วยบทบาทแบบยังไง
หมดครับ
สำหรับเรา
ผมว่าสำหรับผมคือทั้งหมดเลยเพราะว่าในเรื่องของการแสดงบทแบบนี้ก็ยังไม่เคยเล่นมาก่อนแล้วก็ ในเรื่องของ character ก็ยังไม่เคยเล่นเพราะว่าเราก็ยังผ่านการแสดงมาไม่ได้เยอะมากก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็สนุกครับก็อย่างที่พี่อู๋บอกเราได้ร่วมงานกับแบบผู้ใหญ่หลายท่านเลยก็รู้สึกว่าได้เก็บเกี่ยวได้เติบโตแล้วก็ได้แบบพัฒนาฝีมือการแสดง ได้เรียนรู้การแบบเออนี่แหละคือการทำงานของการไปถ่ายของซีรีส์นะเป็นแบบนี้ ครับมันทำให้เราโตขึ้นด้วยครับ
อะไรใหม่ๆที่ว่านี่คือแล้วถ้าเป็น หวานนะมันจะใหม่ยังไงบ้าง
โอ้ย
เออหวานแบบใหม่ๆ
เรื่องนี้มันอาจจะไม่หวานนะ
อ๋อเหรอ
ใช่มันเป็นคิดซะว่าเป็นละครเรื่องนึงอาจจะขมก็ได้ อันนี้อยากให้แบบเผื่อใจไว้หน่อย ไม่ได้หลอกไม่ได้หลอกเดี๋ยวนั่งร้องไห้กันไม่รู้นะ
หัวใจไว้ มัน ไม่ใช่แบบทุกคนถ้าดูต้าห์อู๋-ออฟโรดเลยสองเรื่องที่ผ่านมาอันนี้จะเป็นแบบโอ้โห โอ้โหอ่ะ รอดูครับ
พูดได้แค่โอ้โห
พูดได้ว่าโอ้โหเลยครับ จริง
ก็อยากให้ตั้งตารอไหม
ตั้งตารอตั้งตารอแต่ตั้งตารอสนุกแน่นอนเพราะว่าอย่างอะไรใหม่ๆเองผมเองก็รอบนี้ใช้ผมจริงที่ยาวขึ้นแสดงแล้ว
ๆตั้งตารอครับตั้งตารอ
รอบที่แล้วจะเป็นผมสั้น และผมปลอม
เออครั้งนี้เป็นของจริงแล้วเนาะ
แต่ว่าอันนี้เป็นผมจริงที่ยาวขึ้นแล้วครับ
เออในที่สุด
ในที่สุดมันก็ออกมาแล้วฮะ
เออ
ครับความจริงที่เราเปิดเผยแต่ปอยก็ของจริงครับวันนี้ไม่
แต่ยังมีวันแสดง
บอยวันนี้ของจริง
ได้ทำมา วันนี้ไม่ได้ทำมา
ปอยไม่ได้ดึงแล้วหลุดนะ
ไม่หลุดครับวันนี้ไม่หลุดวันนี้ไม่ได้ติดมาของแท้
วันนั้นช็อกจริงนะ
วันนั้นดึงแล้วหลุด
ไอ้วันนั้นช็อกจริงไม่คิด
ไอแฟนคอนดึงแล้วหลุด
เฮ้ย
มันเต้นแล้วมันไม่ไหวแล้วฮะ
พี่ติด
ผมคิดว่าต้องดึงแล้ว ไหนๆมันจะหลุดแล้วผมก็ดึงเลย ชิงก่อน
เออเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมต้องเช็คบ้างแหละ
อันนี้จริงปะเนี่ย
โอ้โหอันนี้จริง
อ๋อโอเค
อันนี้ดึงไม่หลุดนะคะติด
โอ้โห ไม่ได้เลย ดึงมานี่คือหลุดทั้งหัวนะ
เออ
อ่ะพี่อู๋ค่ะอ่ะล่าสุดเนาะมีการบริจาค ให้ช่วยน้ำท่วมแล้วก็ชายแดนด้วย
ครับ
มันก็เป็นเรื่องราวที่เราตั้งใจแล้ว
ผมว่าในปีนี้นะครับมันมีสถานการณ์ที่มันค่อนข้างทำให้เพื่อนมนุษย์ของเราเนี่ยตกที่นั่งลำบากค่อนข้างเยอะมากๆจริงๆผมไม่ได้ไม่อาจจะไม่ได้มองเรื่องบริจาคเพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เริ่มมีเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าเหตุการณ์อะไรก็ตามอ่ะผมก็จะเป็นคนที่รู้สึกว่าเราเป็น เหมือนอินฟลูเอนเซอร์ละกันเรามียอด follower ค่อนข้างเยอะมากไม่ว่าจะช่องทาง X หรือว่า Instagram อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า TikTok แค่รู้สึกว่าถ้าได้ช่วยแชร์ทีละนิด มันก็อาจจะทำให้เป็นประโยชน์ต่อใครสักคนหนึ่งขึ้นมาก็ยังดี อย่างเช่นตอนแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยมันเราไม่รู้ว่าบางทีเรากว่าได้เปิดทีวีอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้บางทีแฟนเราอาจจะไม่ได้เปิดทีวีอยู่ ซึ่งสิ่งสำคัญที่ผมห่วงอ่ะคือแฟนๆของผม แต่ถ้ามันสามารถไปได้ไกลกว่า เราก็รู้สึกว่ามันก็เป็นประโยชน์ต่อเขา เช่นเดียวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเหตุการณ์น้ำท่วมหรือว่าชายแดนไทยกัมพูชาเอง มันก็เป็นเรื่องที่รู้สึกว่าผมว่าทุกคนอ่ะ concern กับมันแล้วก็อ่านสิ่งที่มันน่าเป็นห่วงที่สุดคือชีวิตเพื่อนมนุษย์ของเรา มันจะเป็นยังไงกันบ้างเขาจะใช้ชีวิตกันยังไง มีคนเห็นหรือเปล่า เพราะผมว่าเวลามันสำคัญมาก คือถ้ามันช้า แล้วถ้ามันเสียไป หนึ่งชีวิตมันก็สำคัญ ผมว่าอันตอนนี้มันตอนณช่วงเวลานั้นเลยไม่ได้โฟกัสอะไรมากมาย นอกจากแบบ ทำให้มันไปถึงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีคนใกล้ชิดหรือคนสนิทที่เราได้รับผลกระทบกับเรื่องทั้งน้ำท่วมแล้วก็เรื่องชายแดนบ้างไหม
โอ้ก็จะมีแฟนแฟนแฟนออกมาบอกว่าน้ำท่วมมาบ้างแล้ว หรือว่า ในช่วงที่มีเหตุการณ์ก็ต้องอพยพมาอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะมีเขตพื้นที่ที่เป็นพื้นที่สีแดงใช่ไหมครับก็มีหลายๆคนที่กระทบแล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่ายังจะต้องยังไม่สงบเนาะมันก็ยังจะต้องแบบว่ายังต้องเฝ้าระวังอยู่ รวมถึงน้ำท่วมเองเหมือนกันตอนนี้มันก็ลามมาค่อนข้างเยอะแล้วอะไรเงี้ยมันก็ยังจะต้องเฝ้าระวังต่อไปซึ่งมีแฟนคลับแน่นอนกระทบอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นญาติอะไรไม่มีครับ
เราเองก็ตามข่าวอย่างใกล้ชิด
ใช่ครับยังตามข่าวอยู่
แฟนๆก็ให้ความกลับมาให้ความชื่นชมว่าเราติดตามข่าวสถานบ้านเมืองอย่างนี้
ก็
ให้ความสำคัญ
อย่างที่บอกแหละครับพอ มันช่วยได้อะประมาณนี้มันก็อยากจะช่วยนะครับ
ครับก็
แต่ก็เรียกว่าเรื่องที่เราแบบมีเจตนาดีเนาะในการทำมันก็เป็นเรื่องนึงแต่อีกเรื่องหนึ่งคือขำๆคือชื่อบริษัท ชื่อบริษัท
เปิดมาทุกครั้งเป็นไวรัลทุกครั้ง
ครับ
มันเป็นไวรัลตลอดว่าชื่อบริษัทคุณคือมันแบบว่า
ผมก็ฮาเหมือนกันนะที่คนมันมีรอบนึงไปแล้วรอบตอนก่อนเปิดบริษัทไปแล้วตู่อ้าอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามารอบนี้คนก็ฮาเข้าไปอีกผมรู้สึกมันก็เป็นอีกหนึ่งอันที่ทำให้คนแบบว่าแวะมาผ่อนคลายได้บ้างใช่ได้ยิ้มยิ้มแล้วมันก็เป็นน้ำใจด้วย
แวะมายิ้มยิ้ม อ่า
มันก็เป็นอะไรที่ตลกตลกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ตลกดี
อ่า
แต่มันเป็นโง่เฮงที่ดีนะผมก็ยังยืนยันตามสูตรตามเลขอะไรก็ตามครับ
เออ เออคือเราคำนวณมาแล้ว
มาครบแล้ว
คำนวณมาแล้วครับ
เออ
ตกเลขรับทรัพย์
คำนวณด้วยตัวเอง
คำนวณด้วยเว็บครับ มันมีเว็บเลิกเขียนอยู่ฮะให้ดูเลขอะไรอย่าง
เออ
เอาแสดงว่าเราเข้าไปศึกษาเข้าไปแบบว่าประมวล
เงี้ย
เออ
อุ้ยสำคัญนะครับ
เออ
สำคัญครับไม่ว่าจะเป็นทะเบียนรถเบอร์หรือว่าทะเบียนบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออมันตกเลขอะไรคะเนี่ยมันตกเลขอะไร
บอกไม่ได้จริงครับ ไม่แน่ใจว่า16หรือเปล่าเคยดูจำไม่ได้
เออ อ่า
แต่ออฟโรดมีปรึกษาบ้างไหมเรามีแผนจะตั้งอะไรแบบนี้ไหม
ผมมีแต่ผมไม่ค่อยเปิดเผยฮะ
อ่
อ๋อ
ผมหลังล่าสุดที่ผมก็ช่วยเหมือนกันแต่ผมก็ปิด
า
อ่า
ใช่ฮะช่วงนี้
ชื่อเป็นความลับเลย
เดี๋ยวกลัวชื่อมันจะจึ้งกว่าตัวว่าเราซับ ใช่
ดูขิงนะดูขิงนะ
ใช่มันอาจจะกลัวแบบว่าเอ้ย
ได้ดูดวงหรือเปล่า
อะไรนะ
แล้วก็มีเรามีชื่อที่เราชอบอยู่แล้วเราก็เลยเราตั้งชื่อตามสิ่งที่เราชอบอะไรเงี้ยฮะใช่
เก็บไว้เป็นความลับต่อไป
ใช
เป็นความลับต่อไป
่ของผมเป็นคนแบบว่ามูไง
เออ
อ่า
บางคนเขาต้องแบบว่าเรามันต้องดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ branding
เออ
ของผมถ้าไปแนว branding จะเออและเอ้ยไอบริษัทจริงไหมเนี่ย
เออ
อันนี้เอาฮาไหมเนี่ย
เออ
อันคือเวลาเรายื่นอินวอยไปเวลาทำธุรกิจธุรกรรมเนี่ยเขินเหมือนกันนะครับ
เออ
เออบริษัทนี้ใช่ไหมคะหรือว่าเวลาเราไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาก็จะแบบอุ๊ย
โอ้โหพิมพ์ใช่ไหมเนี่ยของจริงไหมเนี่ย
เออของจริงหรือเปล่า
เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ไหมที่แบบเอ๊ะ
ได้ยิ้มแล้วกันครับ
เออ
เขาเอาไปดูแล้วเขาก็ อะไรแบบนี้
ก็เป็นยืนยันนะว่าชื่อบริษัทนี้มีจริง
มีที่มา
มีจริงครับ
ๆค่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะขอับคุณค่ะพี่อู๋พี่โรส
คร บ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ